You're a good soldier, choosing your battle. Pick yourself up and dust yourself off and back in the saddle.
มีประสบการณ์ในตอนนั้นนะครับ พี่เองนะครับก็ได้ไปจูงมือกับนักเตะคนหนึ่งที่ชื่อว่าโรบินฟานเพอร์ซี่นะครับซึ่งเป็นนักเตะที่โด่งดังระดับโลก และก็ยังรู้สึกเป็นเกียรติจนถึงทุกวันนี้เลยครับ
ตอนนั้นพี่ก็ยืนอยู่ในอุโมงค์นะคะ แล้วก็ยังไม่รู้ว่าใครจะเราจะได้จูงมือใครก็ตื่นเต้นมากๆ ทีนี้เขาก็เดินมา คนนั้นก็คือซาบี้เฮอร์นันเดส นักเตะชื่อดังของทีมสเปนค่ะ ก็ตื่นเต้นมากๆ พี่เขาน่ารักมากเลยค่ะ
Eh, eh, waka waka, eh, eh. Samina, mina, sangalewa. This time for Africa.
น้องๆ คนไหนนะครับที่มีความกล้าหรือว่ามีความกล้าอยู่แล้วนะครับ ก็ขอให้น้องๆ ทุกคนนะครับมีความเชื่อมั่นในตนเองนะพี่ก็เชื่อว่าน้องๆ ทุกคนนะครับก็จะสามารถทำให้สำเร็จได้อย่างแน่นอนมากครับ
ค่ะโชว์ออกมาเลยค่ะ มันอยู่ที่ใจค่ะ ถ้าใจพร้อมแล้วก็ต้องทำได้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นประสบการณ์ที่หายากมากๆ ขอให้น้องทุกคนมานะคะ
น้องๆ อยากมีประสบการณ์ที่ดีอย่างนี้หรือเปล่าครับ ถ้ามีแล้วมาสมัครกันเยอะๆ นะครับ
Por todo. People are raising their expectations. Go on and feed 'em. This is your moment, no hesitation.